พูดถึงวันนี้หน่อยครับงานสนุกสนานเลย
ครับก็วันนี้ก็เป็นงาน Summer Wonder Fest นะครับของทาง Central พัฒนานะครับก็ ต้อนรับเข้าสู่หน้าร้อน
ครับ
ที่สุด
อ่า
ของ ประเทศไทยเรานะครับผม
<laughs>
ก็เขาก็มีอะไรต่างๆมีแคมเปญมากมายมีของกินมากมายนะครับใครที่ ช่วงหน้าร้อนนี้อยากจะหาซื้อของใช้ในช่วงหน้าร้อนหาซื้อเสื้อผ้าหรือว่าหาของกินในช่วงหน้าร้อนก็อย่าลืมนะครับผมมาเดินที่ Central ทุกสาขานะครับผมแล้วก็ Central World ด้วยนะครับ
เออ
เรียกว่ามันยาวๆถึงแบบเกือบ3 เดือนเลยเนาะเที่ยวได้
ถึงพฤษภาเลยถึงพฤษภาเลยก็บอกว่าเขาแบบมีอะไรดีๆมากมายบอกอย่างนี้แล้วกันก็อย่าพลาดไม่อยากพลาดไม่อยากให้พลาดนะครับ
ครับ จ้า เอาเรื่องเพลงของเราก่อนไหมเออเพ
อ่ะ เพลงมาแล้วก้าวก่าย2
ลง
วีก็1.6 ล้านวิวแล้วเป็น
เออ
ครับ
ไงบ้าง
ก็ ดีใจดีใจเพราะว่าเพลงนี้ก็ผมชอบมากผมชอบเพลงนี้มากแล้วก็
จ้ะ
ดีใจที่ทุกคนก็ชอบเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากทุกคนแบบ ไปอีกนะครับก้าวก่ายนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ฟังกันไปเรื่อยๆนะครับ
เออ เหมือนมันไปขยี้ใจคนลืมยากอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
คนแบบไม่ move on
เออ
ไอพวกคนไม่ move on นี่
อ่า
แต่เหมือนเพลงของกิ้นนี่มันทำหน้าที่ของมันได้ดีมากในการที่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
เออ
กับความตั้งใจของการทำงานทำเพลงนี้แล้วพอมันออกมาแล้วผลกระแสตอบรับมันดีขนาดนี้
ก็ดีใจนะเพราะผมว่ามันก็เป็นอีกโหมดหนึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมไม่เคยเล่าเรื่อง ในแง่มุมนี้นะแง่มุมของคนที่แบบ
จ้ะ
เหมือนแบบพูดยังไงดีอะ เจ็บช้ำอะเจ็บช้ำแบบไม่รู้จะทำยังไงดีแบบมันแบบ
อืม
ใจมันยังแบบมันยังไปไม่ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมเองที่มีโอกาสได้มาเล่าความรู้สึกหรือมุม ของคนที่ยืนตรงนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามัน แล้วเราก็ชอบวิธีการของมันด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ทุกคนก็ชอบเหมือนกันนะ
มันอินไหมตอนร้องอิน
เออร้องไห้เลยเหรอ เราไม่ move on
อิน ทักสิ
กินไม่ต้อง move on โลกกินไปต่ออ่าเออ
ฮะ ครับ
ปีนี้กะเอาอีกไหมเอารางวัลนักแสดงเอ้ยนักร้อง
เออ นักร้อง
โอ
เอาอีกไหม้
ยไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นหรอกพี่
อ่า
ก็ถ้ามีใครให้เราก็ขอบคุณที่เขาแบบ
ค่ะ
เห็นคุณค่าให้คุณค่าเราอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราก็
เออ
เป็นมดตัวเล็กๆที่แบบ
โอ้โห
ทำงานแบบมีเรื่องราวเรื่องเล็กๆของคนตัวเล็กๆที่อยากจะเล่าออกไปถ้ามีใครที่แบบชื่นชอบเราก็ดีใจ
เออส่วนเพื่อน
จริงๆแผน เพลงอ่ะมันจะปล่อยทุกเดือนไหมกินหรือว่ายังไง
ก็อาจจะไม่ทุกเดือนครับอาจจะเว้นแบบบางเพลงก็อย่างช่วงก่อน Daily Magic ของปีแล้วมันก็จะนานหน่อยเพราะว่ามันปิดบั้มก่อนใช่ไหมครับแล้วมันเริ่มบั้มใหม่ก็จะเว้นแบบนานเลยแต่อย่างDaily
อืม จ้ะ จ้ะ
Magic มาก้าวไก่ก็จะประมาณ 2-3 เดือน 2-3 เดือนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับของบั้มนี้ก็อยู่ประมาณ
จ้ะ ครับ
2-3 เดือนครับผม
ค่ะส่วนคุณพีพีเขาก็จะเตรียมชนแล้ว
เสนอตัวไปเลยเสนอตัวไปเลย
ตัวเออ เขาแบบมาแซบนะรอบ
แต่ตีม
อะไรนะ
นี้เขามาแซบนะรอบนี้
พรุ่งนี้เขาปล่อย MV แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
เออ
MV เขาเนี่ยโอ้โหแบบ
เราเห็นแล้วใช่ไหม
เราเห็นแล้วเหรอลูก
โอ้
เห็นไปนิดนึง คือเขาจะให้ดูแล้วเขาบอกว่าให้เก็บแบบความรู้สึกไว้ทำ
<laughs>
reaction
อ่า
แต่เราแบบเราพอจะรู้เรื่องมาบ้างคือเพลงพีพีนี่แบบต้องบอกว่าเศรษฐีนี
อืม อ่า
เศรษฐีตัวจริงเพราะว่าเขาแบบ
อ่า
ทุ่มทุนกับการ comeback ครั้งนี้ของเขา
ครับเออ
เออ
เผ็ดจริงไหมพี่บิวกิ้น
อะไรนะฮะ
เผ็ดจริงไหม
เผ็ดจริงไหมเผ็ดจริงไหม
เผ็ดจริงไหม งั้นน่ะ
เรา
เฉย
ฟังเพลงเขาแล้วใช่ไหม
เราชิมกันเลย
ๆฟังแล้วครับ
เป็นไงเป็นไง
อ่า
spoil หน่อย
ฟังแล้วก็ เสนอตัวพี่
อ่า
พรุ่งนี้ปล่อยแล้วพรุ่งนี้ปล่อยแล้วใช่ไหม
อ่า
พระเอก MV ล่ะ
อ่าก็ยังว่าโฉบไปโฉบมาอยู่แถวนี้เมื่อกี้
ทราบไหม
พระเอก MV เนี่ยเขาประกาศไป
อย่าง
ยัง
ยังใช่ไหม
อ่า
เซอร์ไพรส์ไหม
เนี่ยทุกคนชอบ มารีดข้อมูล จากผมเนี่ย ก็ดีนะผมชอบ
อ่า
อ่า
เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าใคร
ไม่รู้เลยเนี่ยผมไม่รู้เลยจริงๆทุกคนรู้เหรอ
แต่ทุกคนรู้กันหมดแล้วนะ อ่ารู้หมดแล้ว
ผมไม่รู้เรื่องจริงผมไม่เล่นโซเชียล
อ่า
ผมไม่เล่นโซเชียล เพราะว่าครับ
อืม
ในส่วนของชุดเขาอะเรามีส่วนช่วย approve อะไรไหม
ไม่มีเลยเราก็ปล่อยให้เขาแบบ ก็เสนอตัวพี่ พรุ่งนี้ปล่อยแล้วพรุ่งนี้ปล่อยแล้วใช่ไหม
พระเอก MV ล่ะ
อ่าก็ยังว่าโฉบไปโฉบมาอยู่แถวนี้เมื่อกี้
ทราบไหม
พระเอก MV เนี่ยเขาประกาศไป
อย่าง
ยัง
ยังใช่ไหม
เซอร์ไพรส์ไหม
เนี่ยทุกคนชอบ มารีดข้อมูล จากผมเนี่ย ก็ดีนะผมชอบ
เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าใคร
ไม่รู้เลยเนี่ยผมไม่รู้เลยจริงๆทุกคนรู้เหรอ
แต่ทุกคนรู้กันหมดแล้วนะ อ่ารู้หมดแล้ว
ผมไม่รู้เรื่องจริงผมไม่เล่นโซเชียล
อ่า
เพราะว่าครับ
ในส่วนของชุดเขาอะเรามีส่วนช่วย approve อะไรไหม
ไม่มีเลยเราก็ปล่อยให้เขาแบบชอบแบบไหนเขาก็ใส่แบบนั้นแล้วเขาก็แบบ
อ่า อืม
เป็นตัวเองเต็มที่ครับผม
ถ้าเขาเปิดเยอะก็ไม่เป็นไร
เปิดเยอะก็ แล้วแต่ ก็แล้วแต่ฮะตามชอบ
<laughs> เสียงดูห่วงเสียงดูห่วงนิดนึงนะ
อ่า
ไม่มีตามชอบเลย
อ่า
แต่ธีมเพลงเราก็ใกล้เคียงกันนะคุณหนึ่งก้าวก่ายคุณหนึ่งเสนอตัว
ฮะ <laughs> เขาผมปล่อยก่อนนะผม
อ่
อ่า
ปล่อยก่อนแต่ว่าเขาอะตามผม
า อ่า
ก็
อืม
ดีแล้วผมว่าเพลงนี้มันก็มีความเป็น พีพีอยู่สูงนะครับแล้วก็เหมือนว่าผมว่าเป็นอีกเพลงหนึ่ง
จ้ะ
ที่ผมว่ามัน represent ความเป็นตัวเขาได้ชัดมากทั้งในมุมของเรื่องที่มันเล่าแล้วก็ในมุมของ
อืม
โครงสร้างของเพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยเนื้อร้องทำนองอะไรเงี้ยหรือการ arrange ต่างๆก็รู้สึกว่าดีใจที่เขาแบบแฮปปี้กับงานของเขาครับ
เดี๋ยวรอบหน้ามา recap กันเนาะ recap แบบว่าแบบเป็น
ว่า
อ่า
ยังไงเออยังไง
เสนอตัว
เสนอตัวยังไง
แซ่บยังไงอะไรเงี้ยเออ
รอบนี้มันจะมีท่าไหมกิน
อะไรนะฮะ
อ่า
เขามีท่าไหม
คราวที่เราก็ใส่ต้นไป
เนี่ยกดดันหมดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าอะไรพูดได้พูดไม่ได้
จิ้นจำ เออ เออจิ้นจำได้ทุกท่าเลยนะ
ก็
แสดงว่ามีท่าประจ
เออ
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวผมโดนสายตรงนะ
แล้ว
อาจจะมี
อ่า
อ่า
หรืออาจจะ ไม่มี
อ่า
แต่ก็อาจจะมีนะพี่อาจจะมี
เอากินซ้อมแล้วใช่ไหมลูกซ้อมไว้แล้ว
ฮะ อาจจะซ้อม
ถ้าเต้ อ่า
หรืออาจจะไม่ซ้อมก็ได้อาจจะซ้อมแล้วก็ได้
อ่
เออ
นี่
า
ทางที่ดีคือฟังคู่กันไปเลยก้าวก่ายและเสนอตัว
อาจจะฟังคู่กันก็ได้หรืออาจจะฟังเพลงเดียวก็ได้
อ่าอ่า อ่า
เออ
บิวกิ้นเล่าให้ฟังหน่อยพีพีเขามีความสุขกับการทำงานเพลงนี้ไงบ้าง
อาจจะมีความสุขก็ได้หรืออาจจะไม่มีความสุขก็ได้ ก็ผมว่าเขาแฮปปี้นะผมว่าเขาแฮปปี้เพราะว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่า
ดับ
บางคนอาจจะรู้สึกว่าหมายถึงว่าพีๆทำไมแบบเว้นนานอะไรอย่างเงี้ยผมว่าพีพีเขาเป็นคนที่
ครับ
ค่อนข้างต้องการความเป็นตัวเขาลงไปในเพลงสูงมากอะไรเงี้ยจริงๆแล้วหมายถึงว่า เห็นว่าหายไปแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้หยุดนะเขาก็พยายามหาเพลงหาคนทำงานแล้วก็พยายามหาวิธีการใหม่ๆหาตัวแบบเพื่อที่จะ
อืม
represent ตัวตนเขาให้เต็มที่แล้วก็แบบอยากจะสร้างมาตรฐานที่มันดีขึ้นเรื่อยๆของตัวเขาเองอะไรเงี้ยผมก็เห็นเขาก็พูดถึงการทำเพลงหรือว่า อยู่กับการทำสิ่งนี้อยู่ตลอดก็ดีใจที่ในวันนี้เขาเจอจุดนี้แล้วเขาก็
อืม จ้ะ
พร้อมจะกลับมา เขย่าวงการความแซ่บอีกครั้งหนึ่ง
เออจบได้ดีต่อ
อะไรประมาณนั้น
เรื่องส่วนเรื่องหนัง
หลานอ่า
ครับ
ส่วนเรื่องหนังหลายคนหลัดมากก็แบบเหมือน
หลานมาก
บิวกิ้นเนี่ยลดน้ำหนักเยอะเหมือนกัน10 กิโล
ครับ
เออ10 กิโลเล่าให้ฟังหน่อย
ประมาณไม่จริงๆไม่ถึงประมาณ9จุดกว่าๆครับ 9จุดกว่าๆ
อ่า
9.9
9.2
9.5อะไรเงี้ยครับ
อ๋อจริงๆมันเป็นยังไงทำไมต้องทำปั๊มขนาดนี้ลูก
ก็จริงๆในเรื่องก็จะเป็น ตัวเอ็มเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ เหมือนกับว่าเป็นเหมือนคนที่ติดเกมอะครับผมติดเกมแล้วก็ นึกสภาพว่าเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่บ้านทุกวันไม่ออกจากบ้านไม่มีเพื่อนไม่สังคมไม่ได้สนใจการกินข้าวกินน้ำอะไรขนาดนั้นเหมือนกับว่าก็จะโฟกัสอยู่กับการเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหมายถึงว่า
จ้ะ อืม
ตอนแรกอ่ะก็มีการคุยว่า อยากจะอ้วนหรืออยากจะผอม
อ่า
อยากจะบวกหรืออยากจะลดอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า
เออ
ลดดีกว่าเพราะว่ามัน
เราดีกว่า
น่าจะเหมือนกับว่า เข้ากับบทมากกว่าอะไรเงี้ยตอนที่เราคุยกันคุยถึงบทอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคก็เลยเริ่มค่อยๆค่อยๆเอาน้ำหนักลงอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอาจจะดูไม่ค่อยออกเพราะว่ามันค่อยๆค่อยๆแล้วพอจบแล้วผมก็เอาขึ้นมาเลย
แล้วขั้นตอนในการทำมันยากไหมกินในการที่เราจะเอาลงไป9 กิโล
ก็ไม่ค่อยยากนะจริงๆผมว่ามัน ก็คือ cardio แล้วก็คุมอาหารอะไรเงี้ย
อ่า คือเราดูแลตัวเองอยู่แล้วประมาณนี้อยู่แล้ว
ก็มีนักโภชนาการอะไรเงี้ยก็เป็นเทรนเนอร์อะไรเงี้ยเขาก็ช่วยจัดตารางอาหารให้อะแล้วก็จัดตารางออกกำลังกายอะไรเงี้ย
กล้ามหายไหมกล้ามหายไหมซิกแพค
อะไรนะฮะ
กล้ามไม่หายนะ
หายไหม
ตอนนั้นก็หายไปบ้าง
อ่า
เออนี่แต่ตอนนี้มาแล้ว
แต่ตอนนี้สิ
อ่า
บิวเหรอ
มันก็มีคืนมาบ้าง
อ่า
อ่า summer นี้ summer นี้เอาเลยไหม
แต่เวลาที่ผมมันมีอะไรการเปลี่ยนแปลงนะมันเหมือนมีผมรู้อยู่คนเดียวอะเพราะว่าแบบไม่ค่อยมีใครแบบทักหรือไม่ค่อยมีใครแบบเห็นความแตกต่างเท่าไหร่
เออ แล้ว แล้วจริงๆเวลามันลดไปเพื่องานในระยะที่มันแบบฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบกับร่างกายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไหมลูก
ฮะ ก็จะมีมึนๆบ้างนะครับเวลาตัดน้ำตาลอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาหิวๆก็จะมีแบบ
อืม อ่า
ง่วงเหนื่อยเร็วอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าผมไม่ได้แบบใช้เวลาสั้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว
อ่า
อย่างของหลานม่านี่ผมถ่ายประมาณ กรกฎาอะไรเงี้ยผมก็เริ่มเอาลงกุมภาผมก็ค่อยๆเอาลงละค่อยๆค่อยๆเอาลงมาก่อนที่เราแบบ2โล3โลอีก2โล3โลอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆสะสมมันจะได้แบบไม่เครียดมากอะไรเงี้ย
อ่า
ตอนนี้ขึ้นมาเท่าเดิมแล้วยังลูก
ตอนนี้เท่าเกือบจะเท่าเดิมนะครับขึ้นมาประมาณ5
เกือบเท่าละ
โลได้ครับ 5โล
อ่าเอาอีกไหมต้องขึ้นอีกไหม
ก็
หรือเท่านี้หล่อแล้ว
กลัวมันจะมาทางอื่นนะครับ
อ๋อเป็นวันแพ็กเหรอลูก
ใช่ฮะ
แต่คุณกล้าที่
<laughs> อ่า
confirm ว่าตอนนี้ แก้กล้ามกินแน่นมาก
ใครครับ
มีคนมา confirm แบบบอกพี่
บ้า
อ่า
มันใส่อย่างนี้มันจะเห็นได้ยังไงเรา
ไหนเรา
ก็ต้องเปิดไหม
ฮะ
ก็เปิด
ลูก
ไม่ได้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 มันมีเหตุผลมันมีเหตุผล
<laughs> อ่า
แต่ summer ทั้งทีนะกินน่าจะมีบ้าง
summer ทั้งทีเหรอเดี๋ยวขอไปคิดก่อนขอไปคิดก่อนครับ
มีไหมมีแบบคิดไหมว่าอยากถ่ายเก็บไว้
แบบ เออ
ถ่ายเก็บไว้เหรอ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
มันยังไม่ถึงจุดที่สมบูรณ์แบบ
อ่
มันยังต้อง
เออ
า
ไปอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
จริงๆถูกเชียร์เยอะไหมคนรอบข้างพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเชียร์ให้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยด้วย
พีพีเขาไม่ค่อยหรอวะถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาก็จะมีชวนไปถ่ายด้วยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า
เออ จ้ะ
หลังๆก็ไม่ค่อยมีใครแบบ
เร่ง
บังคับอะไรผมนะหมายถึงไม่ค่อยมีใครแบบชวนผมไปทำอะไรแล้วหลังๆผมแบบเริ่มแบบ
อ่าเออ <laughs> ไม่มีคนโทร
ไม่ค่อยมีใครคบไม่ค่อยมีใครแล้วแต่ละคนเขาก็แบบไปมีสังคมอะไรกันผมก็แบบ
อ๋อลูก เออ
ตั้งแต่จบหนังมาก็เริ่มจะไม่มีสังคมจริงๆแล้ว เราเล่นเราเล่นนะครับ
<laughs> อันนี้ <laughs> พี่ก็เชื่อแล้วนะ
ฮะ
เออ
ก็อ่ะ
เออ
ให้ฝากเนาะอาม่า
อ่ะแต่ไม่กี่วันก็ต้องเดินทางไปจีนแล้วไปคอนเสิร์ตที่นู่น
ใช่ครับก็ week หน้าครับ week หน้า
หน้าฮะ
week หน้า
มีโปรเจกต์อะไรลูก
ความพร้อมขนาดไหนแล้วกินกับการ
ก็จริงๆตอนนี้ ผมว่าต้องได้สัก 80-90% แล้วนะครับ
อือฮึ
80-90% แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ run through ต่างๆแต่หมายถึงว่าโชว์ทุกโชว์ก็ ซ้อมเสร็จหมดแล้ว
อ่าฮะ
ครับผม
อย่างโชว์นี้คือซ้อมเบ็ดเสร็จไปจากที่นี่เลย
เสร็จจากที่นี่ครับแต่ไปที่นู่นก็จะมีไปดูblocking สถานที่จริงแล้วก็มีไป จะเป็นเรื่องของการ test ระบบทำ sound check ต่างๆเลยครับ
เรากังวลไหมว่าเรื่องระบบ sound check หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ว่าพอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเราแล้วที่นี่มันต้องสมบูรณ์แบบจริง
ก็มีบ้างแต่ว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วเราก็ขนทีมไปหมดทั้งทีม sound ทีมวง
อืม
แดนเซอร์หรือแม้กระทั่งทีม production อะไรเงี้ยก็ ขนไปหมดครับ
ๆเพราะหลายๆครั้งคอนเสิร์ตใหญ่ของกินมักจะเจอปัญหาเรื่อง
ตื่น
sound เรื่องอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆเลย
มีบ้างมีบ้างผมว่ามันเป็นปัญหาแบบ ทั่วไปเลยของศิลปินหลายๆท่านก็อาจจะเจอเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่านี่แหละมันคือความสนุกที่เราจะสุดท้ายแล้วเราจะ handle กับมันยังไงเราจะแก้หามันยังไงพูดไม่รู้เรื่อง
อ่า
แก้ปัญหามันยังไงอะไรเงี้ยครับ
เป็นยังไง
ตื่นเต้นไหมกับการต้อนรับของแบบแม่แม่ทางนู้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
แต่เขาน่าจะจัดเต็มนะ
ครับผมตื่นเต้นมากเพราะว่า เมืองแรกที่ฝูโจวก็ ประกาศไปแล้วขายบัตรไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ฝูโจวก็จะขายบัตรพรุ่งนี้ครับผมก็
แล้ว นี่อ่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ผมว่า ทุกครั้งที่ไปโชว์ที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเวลาเราไปประเทศจีนอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราได้รับการต้อนรับ อย่างดีแล้วก็ได้รับ
จ้ะ
เหมือนพอเราไม่ได้อยู่ที่นั่นการที่เราไปแล้วมีคนมาขนาดนี้มันเหมือนกับว่าเขา การที่เราไปมันมีคุณค่ากับเขาจริงๆแล้วการที่เราไปเรารู้สึกว่าเขาก็มีคุณค่ากับเราจริงๆเช่นกันอะไรเงี้ย
พรุ่งนี้จะเกิดปรากฏการณ์ช่วงชิงบัตรจิ้นกันอีกไหม
น่าจะ
ไอ้นะฮะ
พรุ่งนี้จะมาเกิดปรากฏการณ์ช่วงชิงบัตรจิ้นกันอีกไหมเออ
โอ้โหสาธุสาธุนะครับผมก็จริงๆก็ไปอยากเจอทุกคนอยากเจอทุกคนนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเจอทุกคนในทุกๆที่ครับ
อืม
อย่างมีแบบอยากเตือนแฟนๆไหมเรื่องบัตรอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอยากเพราะว่าหลังๆคนจะโดนโกงเรื่องบัตรกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบฝากให้ระวัง
อืม อืม
ก็จริงๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันมีหลายๆจุดที่มันอาจจะ มีช่องโหว่ให้มันเกิดการ ทุจริตกันได้ง่ายเลยเนี่ยครับยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบหรือว่า ถ้าดีที่สุดก็คือซื้อจาก ต้นขั้วเลย
อืม
ก็จะดีที่สุดหรือไม่ว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อต่ออะไรเงี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงอะไรเงี้ยอยากจะให้เหมือนกับว่าเช็คให้ดีจริงๆเป็นคนที่เหมือนกับว่าไว้ใจได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าหาข้อมูลถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบโกงกันก็จะได้แบบดำเนินการได้เลยนะครับก็ฝากทุกคนระวังตัวกันให้ดีครับผมช่วงนี้มิจฉาชีพระบาด
เออ
เออ โอเคครับขอบคุณนะแล้วขอบคุณเอา
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บิกินอินเสิร์ตหน่อยลูก